บินกินเฮ ร่วมกับ ผลิตภัณฑ์นมสดตราหนองโพ บิ๊กซีช็อปสนุกสุขที่บิ๊กซี
ช่วงเที่ยวกินเฮ
ผลิตภัณฑ์ตราหนองโพ บิ๊กซี
สวัสดีค่ะ พบกับไอซี่ตรีชดาเช่นเคยนะคะ ในรายการบินกินเฮค่ะ และช่วงเที่ยวกินเฮค่ะ ค่ะ และตอนนี้นะคะไออยู่ที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติราชบุรีค่ะ แต่ก่อนที่ไอซ์จะพาคุณผู้ชมเข้าไปเยี่ยมชมด้านในนะคะ เรามาพบกับคุณสุกัญญาหรือว่าคุณมิมนะคะ เป็นภัณฑารักษ์ที่นี่ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ่ะ งั้นเดี๋ยวไอซ์ต้องรบกวนคุณมิมนะคะอ่าช่วยอธิบายเป็นห้องๆทั้งหมดมี สิบสอง ห้องใช่ไหมคะว่าแต่ละห้องเนี่ยคือมีอะไรยังไงบ้าง
ได้ค่ะ ห้องแรกเป็นเรื่องของสภาพภูมิศาสตร์และก็ธรรมชาติวิทยาวิทยาค่ะ ของจังหวัดราชบุรี ก็จะจัดแสดงเรื่องอของในยุคสมัยทางธรณีวิทยาหินตัวอย่างของหินในยุคต่างๆ
ค่ะ
สสภาพภูมิประเทศของจังหวัดราชบุรีค่ะ
ค่ะ
ที่เป็นพื้นที่ที่ทางตะวันตกเป็นเทือกเขาสูงที่เป็นพื้นที่ของเทือกเขาตะนาวศรีแล้วก็มีพรมแดน
อืม
ติดกับประเทศพม่าทางตอนกลางของจังหวัดก็เป็นพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ราบ สลับกับภูเขาโดดแล้วก็มีแม่น้ำแม่กลองไหลผ่าน แล้วก็พื้นที่ที่เป็นพื้นที่ทางตะวันออกกับทางตอนใต้ที่เป็นพื้นที่ที่เคยเป็นพื้นที่ลุ่มอะค่ะที่เคยมีน้ำทะเลเคยท่วมถึงมาก่อน
อืม อืมค่ะ
ค่ะ แล้วก็มีทรัพยากรธรรมชาติที่สำคัญของราชบุรีค่ะจัดแสดงอยู่ก็จะเป็นหิน หินที่สำคัญก็เป็นหินปูนกับแกรนิตค่ะ
อืม
และแร่ธาตุที่สำคัญก็คือดีบุกกับเฟลสปา
ดีบุก เฟลสปา
ค่ะเฟลสปาที่เอาไปทำเป็น วัตถุดิบเป็นแร่ธาตุที่ใช้ในการทำเครื่องเคลือบเครื่องปั้นดินเผาค่ะ ค่ะ
อ๋อค่ะ
อ่าแล้วก็ หินหินแกรนิตอะค่ะมันเป็นหินที่พบในพื้นที่ที่เป็นเทือกเขาตะนาวศรี อ่าเป็นหินที่เมื่อผุพังลงจะทำให้เกิดแร่ดีบุก แล้วมันก็เป็นผลพวงที่ทำให้มนุษย์ยุคก่อนประวัติศาสตร์เข้ามาตั้งถิ่นฐานในราชบุรีเพราะว่าเข้ามาหาดีบุกเอาไป
อืม อ๋อเพราะว่ามีค่าใช่ไหมคะ
เอาไปหลอมกับทองแดงกลายเป็นสำริดนะคะเป็นเครื่องมือสำริด
อ๋อ
เราก็เลยเข้าสู่สมัยก่อนประวัติศาสตร์เราก็เลยพบพื้นที่พบแหล่งโบราณคดีบริเวณที่เป็นเหมืองแร่ดีบุกเก่าที่มีมนุษย์เข้ามาใช้พื้นที่ตรงนั้นนะคะพบพวกเครื่องมือหินภาชนะดินเผาเครื่องประดับ
อ๋อ
แล้วก็เครื่องมือโลหะ
ที่เขาทำสร้างเอาไว้
อ่าค่ะที่เขาทิ้งร่องรอยหลักฐานไว้และนักโบราณคดีเข้าไปศึกษา
อ่า
ค่ะอ่าต่อมาก็คือเข้าสู่สมัยประวัติศาสตร์
ก็จะเป็นห้องที่สอง
เป็นห้องห้องที่สองคือห้องสมัยก่อนประวัติศาสตร์ค่ะ
โอเค
ค่ะที่จัดแสดงเรื่องราวของเครื่องมือเครื่องใช้ของมนุษย์ยุคก่อนประวัติศาสตร์ที่พบในแหล่งโบราณคดีที่สำคัญของราชบุรี
อืม
อ่าแหล่งโบราณคดีที่สำคัญก็จะพบบริเวณที่เป็นเทือกเขาตะนาวศรีค่ะที่เป็นเหมืองแร่ดีบุกเก่าบริเวณอ่าแล้วก็มีแหล่งโบราณคดีที่พบที่พื้นที่ที่อ่าในเขตอำเภอจอมบึงอำเภอโพธารามเงี้ยค่ะแล้วก็แหล่งโบราณคดีที่สำคัญอีกที่หนึ่งก็คือแหล่งโบราณคดีโคกพลับที่จะพบที่เป็นแหล่งโบราณคดีประเภทฝังฝังศพ
อืม
ค่ะก็จะเป็นหลุมฝังศพพบโครงกระดูกมนุษย์
อืม
จำนวนมาก ที่ฝังร่วมกับของมีค่าที่แสดงถึง ความสัมพันธ์ของมันของมนุษย์ที่อยู่บริเวณราชบุรีกับพื้นที่อื่นภายนอกอย่างอินเดียและก็จีนเพราะว่าพบ หลักฐานของต่างหูที่ทำจากคาเนเลียนนะคะหินหินกึ่งมีค่าที่ สันนิษฐานว่าคือได้มาเป็นของของนอกที่ได้มาจากอินเดีย
อ๋อก็คือไม่ใช่ของไทยก็คือ
ค่ะ ไม่ใช่ของที่พบในบริเวณพื้นที่นี้ค่ะ
อ๋อค่ะ
ค่ะแล้วก็ มีกำไลที่ทำจากท้องกระดองเต่าทะเลที่สันนิษฐานว่าคนที่อยู่ตรงนี้ มีความสัมพันธ์กับคนที่อยู่ใกล้กับทะเลมีการแลกเปลี่ยนทรัพยากรกัน
ค่ะ
แล้วก็ห้องที่สามค่ะเป็นเรื่องสมัย วัฒนธรรมทวารวดีวัฒนธรรมทวารวดีเป็นวัฒนธรรมแรกเริ่มในดินแดนไทย ที่มีการรับศาสนา จากอินเดียเข้ามาค่ะศาสนาพุทธ ค่ะแล้วก็ศาสนาพราหมณ์ มีอายุอยู่ในช่วงพุทธศตวรรษที่ สิบสองถึงสิบหก เมื่อ พันกว่าปีที่แล้วค่ะ ก็จะพบเมืองโบราณในสมัยทวารวดีค่ะกระจายตัวอยู่ในพื้นที่ภาคกลางของประเทศไทยอย่างเช่น ที่ราชบุรีมีเมืองโบราณสมัยทวารวดีที่สำคัญก็คือเมืองโบราณคูบัว แหล่งแหล่งโบราณคดีเขางูค่ะเทือกเขางูอย่างที่อื่นก็เช่นที่นครปฐมแหล่ง เมืองโบราณ เมืองนครปฐมโบราณเมืองโบราณอู่ทองที่สุพรรณบุรีค่ะเมืองโบราณศรีเทพก็คือเป็นเมืองโบราณร่วมสมัยกันในสมัยทวารวดีค่ะที่คูบัวก็จะพบหลักฐานของหลักฐานเงื่อนไงศาสนาแล้วก็หลักฐานเงื่อนไงชีวิตประจำวันหลักฐานเงื่อนไงศาสนาก็จะเป็นพระพุทธรูปอะค่ะ พระพิมพ์พระบรมสารีริกธาตุค่ะที่พบที่เจดีย์หมายเลขหนึ่งที่ถือว่าเก่าแก่ที่สุดในประเทศไทยค่ะจากการขุดค้นทางโบราณคดีค่ะ
อื มค่ะ โอ้คุณผู้ชมคะตื่นตาตื่นใจมากๆเลยนะคะในสิ่งที่ไอซ์ไม่รู้ใครที่ชอบเรื่องประวัติศาสตร์นะคะวันนี้ได้ความรู้ไปเยอะๆเลยนะคะแต่ว่าแหมน่าเสียดายยังไม่หมดเลยนะคะเนี่ยแต่รู้สึกตอนนี้เราต้องไปที่ในช่วงอร่อยกินเฮค่ะเดี๋ยวมาเจอเจอกันใหม่นะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณมิ้มสุกัญญาด้วยค่ะ อืม หนังกรึบๆเลยไก่ตัวนี้ก็มีอายุราวๆประมาณสองร้อยปี
<laughs>
แล้วก็ใส่พริก
ค่ะ ออกเปรี้ยวหวาน
ร้านคุณแม่ไม่มีอะไรไม่เผ็ดเลยนะคะ
<laughs>
อืม คุณแม่ไปเปิดแถวบ้านหนูบ้างนะ <laughs> อร่อยจริง โอ้ยตายแล้วตายแล้ว
บินกินเฮ บินกินเฮ
ช่วงอร่อยกินเฮ
บิ๊กซี ผลิตภัณฑ์ตราหนองโพ
ช่วงอร่อยกินเฮค่ะแหม ถึงเวลาช่วงนี้ทีไรแล้วก็ตื่นเต้นทุกทีนะคะคุณผู้ชมค่ะเดินมาทั้งวันนะเที่ยวมาทั้งวันนะถึงเวลาแล้วค่ะที่เราจะต้องเพิ่มกำลังให้กับตัวเองนะคะและตอนนี้ไอ้นั่งอยู่ที่ร้านอาหารป่าหัวสนามบินนะคะแล้วคนที่นั่งข้างๆไอก็คือคุณแม่วาสนาค่ะ
นี่ค่ะ
คุณแม่ค่ะ เอะใจนิดนึงทำไมต้องชื่อร้านว่าหัวสนามบินด้วยคะ
เมื่อก่อนพักอยู่ในค่ายอะค่ะ แล้วก็อยู่ติดสนามบินฮอ
อืม อืม
ทีนี้ลูกค้าไปตีกอล์ฟแล้วไม่รู้จักร้านไม่มีชื่อร้านนายทหารก็เลยตั้งชื่อให้ค่ะ
อืม อ๋อเขาเรียกกันต่อต่อมา
ค่ะ
เอ้ยไปร้านไอ้ตรงหัวสนามบินสิก็เลยตั้งเป็นชื่อ
ค่ะ ก็เลยตั้งค่ะ
โอ้ยงี้ก็เปิดมากี่ปีแล้วคะเนี่ยตั้งแต่สมัยสนามบินนู่นอะ
เปิดมา ปีสามสิบสี่อะค่ะ
สามสิบสี่ ก็เท่ากับกี่ปีนะคุณแม่ขอเครื่องคิดเลขแป๊บนึง
สามสิบ สามสิบสามปีแล้วค่ะ
สามสิบสามปีเชื่อมั่นได้เลยว่าวันนี้ไอต้องได้ทานอาหารอร่อยแน่ๆด้วยประสบการณ์สามสิบสามปี
ค่ะ
อ่าวันนี้มีอะไรที่จะมาแนะนำไหมคะ
มียำมะม่วงโบราณค่ะ ทอดมันปลากราย
อืม อืม
แล้วก็ไก่ต้มจี๊ดจ๊าดค่ะ
อันนี้ใช้ไก่อะไรคะ
ไก่บ้านค่ะไก่ไทยค่ะ
ไก่บ้าน เขาบอกว่าเวลาทำต้มซุปอะไรอย่างเงี้ยถ้าใช้ไก่บ้านมันจะได้รสชาติมากกว่า
ค่ะ ใช่รส
เพราะมันยังจะมีความหนึบใช่ไหมคะ
ค่ะเนื้อมันไม่เละ
อ๋อ
แล้วหนังจะกรอบ
อ่า เฮ้ยมีเครื่องผสมอะไรบ้างหนูได้กลิ่นเหมือนกะเพราหรืออะไรสักอย่างใช่ไหมคะ
มีค่ะมีกะเพรา มีข่า แล้วก็ใส่พริกไทยอ่อน มันจะแซ่บทำให้เราเผ็ดร้อนขึ้นมาด้วยอะค่ะ
อื
แล้วก็พริกกะเหรี่ยงปั่น
ม โอ้คุณแม่ค่ะ <laughs> คุณแม่ฆ่าเลยนะเนี่ยใส่พริกกะเหรี่ยงด้วยอืม โอ้ เผ็ดจริงค่ะแล้วพริกกะเหรี่ยงเนี่ยเขาบอกว่าเผ็ดมากกว่าพริกปกติ
ค่ะ
อ่ะถึงเวลาที่เราจะชิมเนื้อไก่นะคะ อืม หนังกรึบๆเลย ไก่ตัวนี้ก็มีอายุราวๆประมาณสองร้อยปี ได้รสชาติอร่อยมาก จะบอกเลยว่า เปรี้ยวนำนิดนึงเผ็ดร้อน
ค่ะ
หอมใบ
กะเพรากะเพราป่า
กะเพราอันเนี้ย
ค่ะ
อ่ะเมนูต่อมา อันนี้คือยำมะม่วง
ค่ะยำมะม่วงโบราณ
อันนี้ทานยังไงคะเนี่ย
ก็ทานกับใบชะพลูก็ได้แต่ถ้าไม่ชอบเคี้ยวก็ทานมะม่วงเปล่าๆเนี่ยค่ะยำเนี่ย
อ๋อ ห่อห่อได้ไหมคะ
จะมีปลาแห้ง ได้ค่ะแล้วก็จะมีมะพร้าวคั่ว
โอเค ใส่มะพร้าวคั่ว
ค่ะ
แล้วก็ในมะม่วงก็คือใส่อะไรบ้างคะ
ปลาแห้งค่ะ
ปลาปลาแห้งนี่
ที่โขกป่นนะคะ
อ๋อ ที่เหมือนเขาทำเอ่อต้มโค้งปลาแห้งนี่ป่ะคะ
ค่ะใช่แต่แต่เราเอามาป่น ทานง่าย
อ๋อ แล้วก็ใส่พริก
ค่ะออกเปรี้ยวหวาน
ร้านคุณแม่ไม่มีอะไรไม่เผ็ดเลยนะคะ
<laughs>
นี่ใครอยากจะทาน ถ้าใครไม่ทานใบชะพูเราก็ไม่ต้องทานก็ได้
ค่ะไม่ต้องทาน
นะคะ
ทานกับใบชะพลูมันจะหอมขึ้นไปอีก
อืม คุณแม่ไปเปิดแถวบ้านหนูบ้างนะ <laughs> อร่อยจริง โอ้ยตายแล้วตายแล้ว ขอต่ออีกเมนูเลยแล้วกัน
ค่ะทอดมันปลากรายค่ะเราก็ทำเอง
ทำเองนี่คือเราโขลกเองนวดเอง
นวดเองค่ะ ทุกอย่าง
เครื่องแกงก็คือตำเอง
ทำทำเองค่ะ
แล้วต้องทานกับน้ำจิ้มอันนี้นะคะ
น้ำจิ้มค่ะ
อืม อันนี้เผ็ดไหมคะ
ไม่เผ็ดมากค่ะ
โอเคค่ะ คุณแม่ค่ะ
อันนี้เด็กๆทานได้
อืม ถ้าใครอยากจะอร่อยแบบนี้มายังไงคะ
มาถึงแยกเจดีย์หักนะคะแล้วก็ขับรถตรงมาเลยค่ะ
ค่ะ
ตรงมาถึงแยกไฟแดงเขางู
อืม
เจอปั๊มน้ำมันปตทแล้วเลี้ยวซ้ายมาประมาณร้อยเมตรค่ะก็ถึงร้านแล้วค่ะ
ค่ะ โอ้ มาไม่ยาก
มาไม่ยากค่ะ
ปักหมุดก็ได้
ค่ะได้ทุกอย่าง
จึ๊ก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 มาเลย
<laughs> มาเลย
จี พี เอส มาเลยแล้วเกิดแบบว่าใครแบบว่าอุ้ยฉันหิวมากเลย
ค่ะ
แต่ฉันใกล้จะถึงแล้วแต่ใจร้อนโทรมาสั่งไว้ก่อนล่วงหน้าได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
โทรสั่งได้
ได้ค่ะ
งั้นบอกเบอร์เลยค่ะ
ศูนย์แปดสี่ค่ะสามสี่สามห้าแปดแปดเจ็ดค่ะ
มีช่องทางอื่นอีกไหมคะ
มีทาง
เฟซ
สั่งในไลน์ในเฟซได้ทุกอย่างค่ะ
เออ สั่งทุกอย่างเลยคุณแม่เอาหมดเลยเนาะ
ค่ะได้ทุกทาง ค่ะเอาหมด
<laughs> สะดวกค่ะ ถ้าเกิดว่าใครที่ไม่สามารถจะมาทานที่นี่ได้ตัวเองด้วยตัวเองนะคะ
ค่ะ
ก็สามารถสั่ง ไลน์ แมน ได้ทุกอย่างได้เลยนะคะโอ้
ค่ะ ได้เลยค่ะ
สะดวกมากๆเลยค่ะ วันนี้อร่อยมากๆเลยนะคะ เวลาเปิดปิดคุณแม่เผื่อบางคนมา เอ้า ปิดแล้ว
เก้าโมงเช้าค่ะเปิดปิดสี่ทุ่มค่ะ
อืม ปิดสี่ทุ่มยังทันนะคะใครที่
ค่ะ
ทานอาหารเช้าก็ทานอาหารกลางวันก็ทานมาถึงตอนเย็นก็ชวนกันมาทานที่นี่
ค่ะ
แล้ววันนี้นะคะ ไอจะบอกเลยว่าไอ confirm มากๆเรื่องอาหารรสชาติแบบ เด็ด ใครชอบรสจัดต้องมาที่นี่ ใครชอบอาหารอร่อยต้องมาที่นี่ที่สำคัญราคาไม่แพงค่ะ โอ้ยอยากจะทานซะให้หมด แต่วันนี้ขอโทษจริง ๆ เลยค่ะ เวลาหมดแล้วค่ะ เดี๋ยวเจอกันเสาร์หน้าทางช่อง ห้า อย่าลืมเปิดนั่งรอไอซ์เลยนะคะสำหรับวันนี้ไอซ์ต้องขอขอบคุณคุณแม่วาสนาด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ และเจอกันใหม่ค่ะ
บินกินเฮ